แค่มีเซเว่นซีดทุกอย่างก็ซีดถึงใจ สรรพคุณดีๆ ที่มีอยู่ในเซเว่นซีดมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สารสกัดจากโสม เพิ่มภูมิต้านทาน กระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนเพศ และการทำงานของหัวใจ สารสกัดจากถังเช่า หญ้าหนอนเทวดา มีฤทธิ์เสริมสมรรถภาพของท่านชาย และยังช่วยบำรุงร่างกายอีกด้วยค่ะ สารสกัดจากตังกุย มีสรรพคุณเป็นเลิศในการบำรุงร่างกาย และบำรุงเลือดเป็นอย่างมาก สารสกัดจากหอยนางรมทำให้ประสิทธิภาพทางเพศดีขึ้น และยังช่วยเสริมสร้างการผลิตสเปิร์มอีกด้วยค่ะ ผักโขมทำให้รู้สึก active ตลอดเวลา ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล มีวิตามินเอบำรุงสายตา ซิงค์อะมิโนแอซิดคีเลต มีวิตามิน B1 B6 B12 กรดโฟลิก และไบโอติน ช่วยบำรุงเลือดและผิวพรรณ แอล-อาร์จินีน ทำให้หลอดเลือดขยายตัว และลดปัญหาความเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
เซเว่นซีด 1 กล่องมี 10 เม็ด ราคา 598 บาท บริการจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทาง สอบถามเพิ่มเติมโทร 082 030 4608 ได้เลยจ้า